จัดการกับอดีตให้ชีวิตคู่เดินต่อได้นะคะ คลิปนี้จะมาบอกสำหรับคนที่มีอดีตใช่ไหมคะ แล้วก็มาแต่งงานใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะยังรู้สึกเจ็บปวดนะคะ กับความรักครั้งเก่าอยู่ ในจิตวิทยาความสัมพันธ์นะคะ บอกไว้ว่าอดีตของเราเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะมีวิธีจัดการแล้วก็อยู่กับมันได้ยังไง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีอดีตที่ไม่ดีนะคะ อาจจะโดนแฟนนอกใจหรือว่าทะเลาะกันในเรื่องอื่นแล้วก็เลิกกันใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องแบกความรู้สึกนั้นมานะคะ คือกังวลว่าถ้าเกิดว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยจะเจอสถานการณ์แบบนี้อีกนะคะ จะทำกับเราแบบนี้อีกนะคะ วิธีจัดการคือเราปล่อยนะคะ เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือเราได้มันผ่านไปแล้วนะคะ แล้วเราเรียนรู้จากมันนะคะ แล้วก็คนเก่าที่เราเคยออกมาเนี่ยนะคะ ก็เขาได้รับกรรมไปแล้วนะคะ หรือว่าเราเนี่ยออกมาจากจุดนั้นแล้วก็คือเรารู้สึกสบายใจแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องแบกความรู้สึกเนี้ยไปให้กับคนใหม่ที่เราจะต้องเจอในวันข้างหน้าเนี่ยนะคะ ให้เขาต้องรับกรรมแบบนี้นะคะ ให้เขารู้สึกว่า ต้องแบกรับความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกแบบนี้อยู่ และอีกหนึ่งหลักคิดคือถ้าเรามีอดีตที่ไม่ดีเนี่ยนิดหน่อยคิดว่าหลายๆคนก็มีอดีตไม่ดีใช่ไหมคะ เราเรียนรู้จากอดีตได้ แล้วก็เติบโตจากอดีตนั้นนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้อดีตเนี่ยมาเป็นโซ่ตรวนที่จะทำให้เราเนี่ยจมอยู่กับความรู้สึกนั้นตลอดไปนะคะ และสิ่งสำคัญคือถ้าเรายังจมอยู่กับอดีตเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนเราเอาเรื่องร้ายๆในอดีตเนี่ยนะคะมากำหนดปัจจุบันหรือว่ากำหนดอนาคตของเรานะคะ ให้เจอกับสิ่งแบบนั้นเรื่อยๆนะคะ มันเป็นกฎของพลังงาน เมื่อเรารู้สึกยังไงเราดึงดูดสถานการณ์หรือคนแบบนั้นเข้ามานะคะ เราก็จะเจอเรื่องราวซ้ำๆแบบนั้นอีก ถ้าคุณพร้อมปลดล็อกนะคะ ถ้าอยากจะให้ความรักมันดีขึ้นมากๆ ถ้าคุณมีรักใหม่แต่ยังมีอดีตนะคะ นิดหน่อยแนะนำคอร์สนี้เลยนะคะสัจธรรมรักแท้เป็นหลักคิดสัจธรรมของผู้ชายแล้วก็หญิงนะคะ ที่ทำให้ความรักของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ